สวัสดีค่ะ พบกับโบอีกแล้วเช่นเคยค่ะ กับโบล้านวิวค่ะ ค่ะวันนี้นะคะโบมาทำคลิปนะคะ เป็นการที่แบบว่าจะมาบอกเลยนะคะ ว่าทะเลาะกับสามีหนักมากนะคะ วันนี้แต่ว่ามาดูกันนะคะ ว่าโบทะเลาะกับสามีเรื่องอะไรนะคะ วันนี้โบต้องเล่าอย่างนี้นะคะว่าตื่นเช้ามานะคะ ก็สามีไปทำงานแล้วนะคะ แล้วก็โบก็จะแบบ ทำกับข้าวนะคะ กินเป็นมื้อเช้านะคะ บางวันก็ทานอาหารไทยนะคะ บางวันก็ทานเป็นอาหารฝรั่งนะคะ ก็คือทานขนมปังกันกับลูก แล้วก็คือลูกชายส่วนใหญ่คือเขาก็จะทำกินเองของเขาอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ปกติคือเราจะไปกินที่ โต๊ะกินข้าวกันใช่ไหมคะ แล้วทีเนี้ยตรงโต๊ะกินข้าวอะค่ะ มันจะมีเครื่องทำความร้อนนะคะ โบก็มันจะเข้าหน้าที่เขาปลูกผักกันแล้วนะคะ ก็คือหน้าร้อนนะคะ โบก็เพาะพริกไว้นะคะ ก็เพาะไว้ประมาณ10ต้นได้อะค่ะ เสร็จทีนี้โบก็ดูนะคะ ตรงที่ข้างๆที่เรานั่งนะคะ หันไปดู เอ้ย พริกฉันไปไหน ก็หันไปดูนะคะว่าพริกไปไหนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็หานะคะ แล้วก็มองซ้ายมองขวาก็ไม่มีนะคะ ก็เดินไปหาในห้องเก็บของนะคะ ว่าเผื่อบางทีสามีก็คือจะเอาไปเก็บในห้องเก็บของก็ไม่มีนะคะ เสร็จทีนี้ อุ้ยมันจะไปไหนก็หาทั่วหมดทุกห้องแล้วก็เลยเดินออกไปนอกบ้านนะคะ ตรงที่ตรงปลูกผักอะค่ะ ก็เจอนะคะ เจอกระถาง พริกตั้งอยู่นะคะ แล้วแบบ เพื่อนๆเชื่อไหมคะ แบบว่าคือเหมือนจะแบบเสียใจมากนะคะ แบบรู้สึกโมโหอะรู้สึกโมโหปรี๊ดมากนะคะ ก็ประมาณเวลาประมาณ8-9 โมงได้ค่ะ 9 โมงที่นี่นะคะ อุ้ยตายแล้วแบบคือพริกฉัน เหี่ยว คือพริกเหี่ยวมาก เดี๋ยวโบให้ดูนะคะ นี่นะคะ ดู อันนี้คือมันดีขึ้นแล้วนะคะ ดูต้นนี้นะคะ คือมันเหี่ยว มันล้มหมดเลยนะคะ แล้วแบบคือการที่แบบเราปลูกกว่ามันจะขึ้นมาใช่ไหม เลยโทรนะคะ โทรศัพท์ไปหาสามีปกติถ้าสามีทำงานนะคะ โบจะไม่ค่อยโทรเลยนะคะ จะไม่ค่อยโทรไปรบกวนเขานะคะ เพราะว่าเขาทำงานจริงๆนะคะ เสร็จทีนี้โทรนะคะ โทรไปหาสามีเลยนะคะ พอโทรไป สามีรับสาย มีอะไร สามีถาม สวัสดีตอนเช้าที่รัก มีอะไร โบก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยนะคะ ก็แบบ เธอทำอะไรลงไปเนี่ย เธอเอาต้นพริกฉันออกไปไว้ข้างนอก แล้วเธอรู้ไหมมันเกิดอะไรขึ้น ต้นพริกฉันตายหมดเลยนะ เธอรู้ไหม สามีก็เงียบนะคะ แล้วก็ โอ้ยเหรอ โอ้ใช่ ฉันลืม ฉันคิดว่าฉันจะเอาไปให้มันโดนแดด เพราะว่าเมื่อวานอะมีแสงแดดออก แล้วแฟนก็เลยเอาออกไปไว้ข้างนอก ก็คิดว่าอยากให้โดนแดดอะไรประมาณอย่างนี้นะคะ แล้วก็เขาก็อธิบาย พยายามอธิบายเรานะ แล้วก็บอกว่า ขอโทษ ไอ้นี่ก็คือแบบโมโหนะคะก็พูดพูดพูดไป เธอรู้ไหมเนี่ยฉันกว่าจะเพาะมาได้ขนาดเนี้ยเธอรู้ไหมเป็นเดือนเลยนะ <laughs> กว่าฉันจะเพาะได้ขนาดนี้นะคะ ก็คือแบบอารมณ์เสียนะคะ ใส่แฟนนะคะ หนักมากเลยแบบดังมากนะคะ และแฟนบอกว่า แล้วจะให้ฉันทำยังไง มีอะไรอีกไหมฉันต้องทำงานสามีเขาก็บอกนะ มีอะไรอีกไหมฉันต้องทำงาน เสร็จทีนี้เราก็แบบวางสายไปเลยนะคะ วางสายไปเลย แล้วรู้ไหมคะ พอสามีกลับมานะคะ ก็มาถึงบ้านนะคะ ก็เดินยิ้มนะคะ เดินยิ้มมาเลยนะคะ ส่วนโบนะคะ ก็ถือกระถางเนี่ยค่ะ ถือกระถางอันนี้เลยนะคะ เดินไปเปิดที่ประตูนะคะ แล้วก็บอกว่า เนี่ย ผลงานของเธอ เนี่ยผลงานของเธอดูสิ เขาก็แบบทำหน้าร้องไห้เสียใจนะคะ เขาก็บอกว่าฉันขอโทษ ฉันลืม เขาบอกเนี่ย โอ้ยมีมือเด็กมาด้วย ขอโทษ ฉันลืม เขาบอกเงี้ยนะ แล้วก็เลยบอกว่า เธอรู้ไหมเนี่ย มันคือแบบ มันคือโบไม่ได้เพาะเม็ดอื่นเลยนะคะ เพาะแค่พริกอย่างเดียวตอนนี้นะคะ ก็แล้วกว่ามันจะขึ้นกว่ามันจะได้ประมาณเนี้ยนะ แล้วเสร็จทีนี้แบบเสียใจมากนะ แต่ด้วยความที่แบบเราก็รู้แหละว่าเขาหวังดีนะคะแต่แบบว่าคือโมโหโกรธเลยแหละค่ะวันเนี้ย แล้วก็ก็เลยอยากทำคลิปนะคะ มาแชร์เพื่อนๆนะคะ แบบนึกอีกใจนึงก็ขำนะคะ แต่คือด้วยการที่เขาไม่รู้อันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าคือมันก็ได้ความคิดได้ข้อคิดนะคะ แบบว่าด้วยการที่เขาไม่ได้รู้นะคะว่าเหมือนพริกอะค่ะ จริงๆมันเป็นพืชที่แบบว่ามันโดนหนาวนิดเดียวนะคะ มันก็ตายนะคะ แต่สามีคือเขาไม่รู้อะค่ะ เขาก็แบบอยากที่จะแบบช่วยเราอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าด้วยการที่เขาไม่รู้ว่าต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ทำให้มีปัญหานะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ หลายๆอย่างนะคะ การที่เรามาแต่งงานกับฝรั่งนะคะ มาอยู่กับเขานะคะ เราก็ต้องปรับตัวเข้าหาเขา และเขาก็ต้องปรับตัวเข้าหาเรานะคะ โบจะบอกเลยว่าวันนี้ค่ะ มันไม่มีใคร perfect 100% นะคะ หรือว่าไม่มีใครรู้ไปเสียหมดทุกอย่างนะคะ เรามาอยู่ที่บ้านเขาบางสิ่งบางอย่างนะคะ เช่นเหมือนที่โบให้ดูรอบที่แล้วค่ะ ก็คือมีคลิปที่โบทำไปที่แบบโบเอาเสื้อเข้าเครื่องอบนะคะ ก็คือ เครื่องอบความร้อนนะคะ มันก็ทำให้เสื้อหดลงอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้โบก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ส่วนแฟนนะคะ เขาก็ไม่รู้เกี่ยวกับการปลูกผักนะคะ ของบ้านเรานะคะ แต่ว่าถามว่าคือความรู้สึกอะคือ โกรธนะคะ แต่ว่าโกรธในตอนนั้นไงแบบเฮ้ยพริกของฉันอะไรประมาณอย่างนี้นะคะ ก็จริงๆอะคือทำให้เรารู้จักกันมากขึ้น ทำให้เราแบบเราเห็นนะคะว่าเฮ้ยเวลาเราโมโหนะคะ เขาจะแบบ ไม่ได้แบบโมโหตอบอะไรอย่างเงี้ย คือเขาก็จะอ่อนนะคะ แล้วก็สามีจะเป็นคนที่แบบว่าไม่โมโหนะคะ ไม่อารมณ์ร้ายใส่เลยนะคะ ไม่ว่าถึง ถึงขนาดว่าเราด่าเขาว่าเขาแบบเธอทำอะไรลงไปแบบขึ้นเสียงเสียงดังอะไรเงี้ยเหมือนตะคอกนะคะ แต่เขาก็แบบว่าเขาก็ใจเย็นนะคะ คือด้วยการที่แบบอายุเขาด้วยว่า แล้วก็แฟนเป็นเขาเรียกว่าอะไรพี่ชายคนโตเป็นลูกคนโตนะคะ โบก็มองเห็นว่าสิ่งที่เขามีตรงเนี้ยคือเขาจะมีความเสียสละและแบบว่า คือแบบให้อภัยอะค่ะ ให้อภัยทุกอย่างเหมือนหลานจะเป็นอะไรอะไรยังไงน้องอะไรเงี้ยค่ะ สามีจะไม่ค่อยที่จะแบบโวยวายหรือแบบมีปัญหานะคะ ก็วันนี้นะคะทำให้ เราได้รู้จักกันนะคะมากขึ้นนะคะ แบบว่าพอทะเลาะกันนะคะ แบบ คือทะเลาะอะไม่ได้ทะเลาะหรอกมีแต่โบนะที่ว่าเขาคนเดียวนะคะ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้อะไรกับเรามากนะคะเขาก็ขอโทษขอโทษฉันขอโทษนะคะ แล้วก็แบบยิ้มแบบทำให้เราสงสารนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้นะคะโบบอกได้เลยนะคะ ว่าการที่เรามาอยู่แบบนี้นะคะ มันไม่ได้ง่ายนะคะ มันไม่ได้ง่ายนะคะ เพราะว่าทุกอย่างเราต้องทำเองหมดเลยนะคะ เหมือนที่เห็นคลิปที่โบลงไปนะคะ ตั้งแต่ปลูกผักทำกับข้าวนะคะ ทุกอย่างเราต้องทำเองหมดเลยนะคะ ที่นี่มันไม่ได้ง่ายเหมือนที่ประเทศไทยที่แบบว่าเราอยากไปกินอะไรเราก็ได้ไปซื้อนะคะ เพราะฉะนั้นการที่บางคนอยากที่จะแบบมันมีแฟนฝรั่ง อยากมีสามีฝรั่งอยากมาอยู่ต่างประเทศอย่างเงี้ยค่ะ คือโบบอกก่อนได้เลยนะคะว่าเราต้องศึกษานะคะ แล้วก็ดูกันแบบ สักนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็เราต้องพร้อมที่จะเจอการเปลี่ยนแปลงนะคะ อันนี้โบต้องบอกก่อน เพราะว่าเวลาเรามาอยู่ที่นี่อะค่ะ คือมันทุกอย่างมันคนละเรื่องกับประเทศไทยหมดเลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะ แล้วก็ทักทาย FC นะคะของโบทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้โบไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ